ธรรมชาติคือห้องเรียนที่ดีที่สุดของเด็กๆ ทริปนี้แม่พาเด็กๆมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ เดินสำรวจป่า และท่องโลกหนังสือกันเพลินๆ ที่ Rain Tree Khao Yai ที่นี่เป็นโรงแรมในเครือนามีบุ๊กที่ออกแบบด้วยแนวคิด Learning with Nature เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้องพักของที่นี่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือและนักเขียน ตกแต่งอบอุ่นน่ารัก มีข้อคิดจากหนังสือตกแต่งไว้ทั่วห้อง มุมที่เด็กๆชอบที่สุดก็คือมุมห้องสมุดของที่นี่ค่ะ มีนิทานให้เด็กๆได้เลือกอ่านเพียบเลย สามารถยืมกลับไปอ่านที่ห้องนอนได้ด้วยค่ะ โซนห้องเล่นและ playground ของที่นี่นะคะ ก็ถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ เด็กๆได้เล่นท่ามกลางธรรมชาติ ได้ปีนป่าย ได้สไลเดอร์ แล้วก็ได้เล่น zipline ได้วิ่งเล่นกันสนุกจนไม่อยากกลับห้องเลยค่ะ และที่นี่ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ อย่างรอบนี้นะคะ เด็กๆได้ทำยาดมสมุนไพรค่ะ มีพี่เซ้งคอยดูแลสนุกมากเลยค่ะ มื้อเย็นก็ฝากท้องไว้กับที่นี่เลยค่ะ สั่งเซตหมูกระทะมาทาน รับลมเย็นๆ อิ่มอร่อยเลยค่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีกิจกรรมเดินป่าที่เด็กๆรอคอยค่ะ ได้เดินป่าตอนเช้าสูดอากาศเต็มปอด ได้สำรวจต้นไม้ใบหญ้าแมงมุม และเดินขึ้นเขาสนุกสนานกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนกลับก็ได้ประดิษฐ์ไม้กายสิทธิ์แปลงร่างเป็นพ่อมดน้อยกันแบบเต็มตัวทริปนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้จากธรรมชาติแบบไม่ต้องนั่งในห้องเรียน ได้พลังได้ความสดชื่นกลับไปเต็มๆเลยค่ะ ลองพาเด็กๆและครอบครัวมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันนะคะ ที่ Rain Tree Khao Yai